Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสียรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมนะฮะ Isuzu Mu-X นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสาม แล้วกันนะครับ ก็ตัวใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับ ก็คันนี้โปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro ภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กใช้เวลาในการทำงานทั้งสิ้นประมาณ สิบแปด ชั่วโมง หรือให้เวลากันเต็มๆเลย หนึ่ง วัน วันนี้ส่งพรุ่งนี้อ่าหรือว่าถ้ามีเวลาเยอะหน่อยให้ผม สอง วันนะ ผมไม่ได้ทำงานได้ง่ายๆสำหรับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ บอกเลยว่าทำงานไม่เยอะนะแต่ถ้าเป็นคันไหนที่มีริ้วรอยในการทำงานมา หรือว่าการใช้งานมาแล้วเนี่ยก็จะเยอะเวลาก็จะเยอะไปตามริ้วรอยนั่นเองเลยครับ แต่ราคาไม่ได้เพิ่มขึ้นนะสำหรับคันนี้นะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยที่ให้ความไว้วางใจครับติดต่อสอบถามมาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่เชียงใหม่เลยอันนั้นผมท่องเที่ยวอยู่ทำบุญอยู่ก็ลูกค้าก็รอรอที่จะเจอเรานะครับ เพื่อที่จะเอารถเข้ามาทำงานนะครับ ก็ทำเสร็จตรงตามเวลาสวยงามแน่นอนภายนอกภายในของเครื่องโดยสารล้อแม็กนะฮะภายในก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ถึงจะเคลือบไปแล้ว texture เขาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ช่วยเรื่องการทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อให้ตัวผิวหนังของเนี่ยอยู่กับเราได้นานๆนะครับ การทำความสะอาดสำคัญมากสำหรับเคลือบแก้วทุกตัวของทางร้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับ จะมีการอบอินฟราเรดทุกตัวนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเนี่ย เราทำการขัดให้ทุกคัน ขั้นตอนที่ร้านจะมีทั้งหมด สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ล้างให้สะอาด สอง ขัดให้เงานะครับ สาม เคลือบให้มัน สี่ อบให้แข็ง เป็นขั้นตอนพื้นฐานของการเคลือบแก้วของร้าน RPM Auto Detailing นะฮะ วันนี้สำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะอย่างนี้ขั้นตอนง่ายๆอย่างนี้นะครับ ติดต่อสอบถามจองคิวกันเข้ามาได้ครับ ข้อมูลรายละเอียดแพ็กเกจที่คุณอยากได้มีให้เยอะเลยทีเดียวนอกจากการเคลือบแก้วแล้วยังมีการติดฟิล์มใสกันรอยเฉพาะจุดเสี่ยงหรือจะติดฟิล์มกันหินดีดที่กระจกเราก็มีครับ วันนี้มิกกี้เสียรถสวย สวัสดี